สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามมื้อแลงช่วงค่ำๆ กำลังเตรียมอาหารแลงแซวๆ เต็มหน้าบ้าน พี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว โพดโพ ฝนตก ตกซุมื้อ ตกซุเว็น ตกสามมื้อนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็หากะตกหว่างค่ำนี่แหละ กำลังเตรียมอาหาร เตรียมพาข้าวอยู่พี่น้อง เบิ่งข้างใน มื้อนี้คือสิแขกหลายคนอยู่มากินข้าวนำ บรรยากาศก็ดีดี ฝนตกริน ขอแต่อย่าให้ไฟดับก็แล้วกัน มาเบิ่งนำกันว่ามีเมนูหยังกินแลงมื้อนี้ ฝนก็ตกเพราะฝน มื้อนี้คือแขกหลายแท้เนาะ แขกบ่ได้รับเชิญหรือจั่งใด ฮะ อ้าว มานั่งบังกล้องก็นั่งเป็นวงนี่เป็นหยัง
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง มาได้กินข้าวแลงกันเด้อ
อันนี้คือข้าวแลงแม่นบ่ เดี๋ยวสิมาสำรวจว่าได้หยังกิน คือแขกมาเบิดกะลุบ เบิดตระกูล เบิดเชื้อ ญาติพี่น้องมาโฮมกินอยู่ตรงนี้ แสดงว่าบ้านอำมาลานี่มีของกินแซ่บตั๊ว หรือว่ามาหลบฝนหรือจั่งใดบ่ฮู้ ฟ้าก็ฮ้องเพราะฟ้า คุณแม่ได้หยังกินคุณแม่
สบายดี ป่นตับเห็ดไข่
เราได้ปิ้งเห็ดไข่พี่น้องจ๋า ของคุณแม่เพิ่น แต่ว่ามากินร่วมวงกับลูกหลานคือเก่า
จ้ำแจ่ว
ได้หยังกินทำ
จ้ำปลาพี่น้อง ลวกสุกแล้ว แล้วสิห่อผัก จ้ำปลา
โอ้ย เคยกินบ่พี่น้องเมนูนี่
ต้ม แล้วก็ป่น
ทางไทยก็สิเอิ้นว่าเมี่ยงปลาประมาณนั้นแหละ เนื้อปลาซอยแล้วก็เด็กๆ ก็สิกินสุก ลวก ห่อผักแล้วคุยแจ่ว สังเกตเบิ่งอันพรไซกินพี่น้อง มันสิกินแนวใด นาน เอาห่อ
พี่น้องเบิ่ง
เอาห่อแบบนั้น
นี่นั่นนั่นนั่น
แล้วก็คุยแจ่วกินนั่นเอง เกาเข่าใส่
บ่ นี่นี่นี่ใช้ถุงยางกูก่อน
กินเป็นอยู่บ่เมย
กินบ่เป็นคืออ้าย
อันนั้นหยัง สิมีต้มปลา แล้วก็จ้ำปลา
มีหยังเนาะ
แล้วก็ป่นเห็ดไข่พี่น้อง เนี่ย ป่นเห็ดไข่ อันนี้สิเป็นแบบดิบเด้ เขาหั่นหั่นหั่นเนื้อปลาแล้วก็ไปคั้นหมากนาว แล้วมาห่อผักเนี่ย เป็นเมนูที่ยอดฮิต เขาเจ้ามักนิยมกินเนาะ สำหรับคนที่กินดิบ มื้อนี้ครอบครัวเจแหล่มาเบิด แต่เก่าคือเห็นแต่เจแหล่กับลูกเหรอ
แต่เก่าบ่มีป๋าพี่น้อง น้ำมีป๋า
เอาลูกสาวได้เมือนอนบ้านแล้วบ่
เมือแล้ว มาแต่พู้นแหละ
เมือแล้ว ยายลีเพิ่นคือมาแต่กับลูก บัดผัวเพิ่นคือบ่เอามานำ
ฝนตก
พี่น้อง มาทีละคน
บัดผัวบ่เอามา บัดหมาเพิ่นเอามานำซื่อมื้อ โอ้ย คันมายามใดละหมาน่ะบ่เคยว่าบ่เอามานำจักเทื่อ
เนาะ
มาก่อนเจ้าของ
อู้ย ว่าแต่มาพี่น้องเอ้ย
มา มาพี่น้องจ๋า มากินข้าวนำกัน ข้าวแลง อาหารแลงมื้อนี้กะ ของโปรดของเพิ่นหลายๆ คนนั่นแหละเนาะ แต่บ่าวหมีบ่มักกินดอกแนวนี้ แต่ว่าสิเป็นตาแซ่บแน่ก็น่าสิเป็นป่นเห็ดไข่ หลานซื้อมาแต่ในเมืองพุ้นแหละ เขาเจ้าอันขายกิโลละเท่าไหร่นะ
70,000
70,000 100 กว่าบาทเนาะ อุ้ย 200 กว่า
250
250 เห็ดไข่กิโลละ 250 ดอกจูมมันเด้อพี่น้อง หลานคิดอยาก หลานซื้อมาแต่ในเมือง คุณแม่นะก็เข้ามาร่วมวงนำหมู่
มาเบิ่งลูกเบิ่งหลานกิน
เราเห็นลูกหลานกินยั่วๆ จังซี่แล้วก็มีความสุข เวลาเรากินของเรา เราก็แนมหน้าลูกหลานพุ้นเด้ แล้วก็จินตนาการเห็นลูกหลานกินแซ่บ เจ้าของก็กินแซ่บ แท้ก็กินคนละอย่าง แต่ว่ามานั่งลี่กินอยู่นี่แหละเนาะ สังเกตเบิ่งขนาดว่ามาบ่ได้ครบทีมเบิด ยังอันพาเข้าสองพาหลายปานนี้
ครับ เจ้าก็บ่เอิ้นเจ๊อำมาลานะ เจ๊อำมาลาเงาะเจ้าบ่เอิ้นเรา
มันบ่มีหม่องเข้าแล้ว ไปนอนซะ
สวัสดีค่ะ มีแต่อาหารดีๆ ไม่กินไม่ได้นะคะ
อันนี้สิเป็นอาหารของมักหลายๆ คนพี่น้องเขา อ้าว ไฟดับ กูว่าแล้ว ฝนตกยามใดไฟดับยามนั้น เปิดแสงอัน แสงแฟลชโทรศัพท์พัดตาเหลือมเมาๆ คือผี <laughs> อ้าว พี่น้อง กินข้าวงมมืดที่นี่บ่มีเปิดแฟลชโทรศัพท์เด้นี่ โอ้ย ไฟมาเลยพี่น้อง กำลังงมมืดทาวๆ เป็นจังซี่แหละ บ้านเฮาฟ้าฮ้องฮือหน่อยหนึ่งกระดับ ฮ้อนกระดับ ฝนตกกระดับ มา มาพี่น้องจ๋า กินข้าวแลงนำกัน โอ้ยแหละ ข้อยลืมว่าข้อยบ่ได้กินฮอดข้าวเที่ยง หังก็คิดพ้อแม่ ข้าวเที่ยงก็พอถ่ายแล้วพอเบิดกับข้าวกะ บัดนี้เขาชวนไปแล้วก็ฟ้าว บ่ได้กินฮอดข้าว พอมาเพิ่นมาแต่ถ่าย เพิ่นคิดไปคิดมาก็เจ้าของบ่ได้กินข้าวเที่ยง
รอบแรกสิได้กินอยู่บ่คิดว่า
จัก ผู้ใดก็ฟ้าวกินฟ้าวอิ่มมาจับกล้องให้แน่
ทำฟ้าวอิ่มเด้อ
ถือขาตั้งกล้องอยู่พี่น้อง
จ้า กินเบิดจังไปล้างถ้วยโลด
มีขาตั้งกล้องอยู่แต่ว่ามันบ่มีหม่องตั้ง คนมันหุ่ม มันฮอบวงเนาะ ปกติถ้าคนบ่หลายก็สิตั้งไว้ข้างหน้า คุณแม่ก็มานั่งกินเป็นเพื่อนลูก บรรยากาศฝนตกรินพี่น้องจ๋า เน้นผัก มื้อนี้เน้นผัก เพราะว่าอาหารประเภทนี้เขาสิใส่ผักห่อ ก็สิมีนึ่งหมากเสเวอร์นำแน่ ผักนางเลิศ ผักหลายๆ ผัก ผักกระโดน ผักหลายๆ ผัก
ผักปลาเลิศ
เอา คันเอิ้นอีก็บ่สุภาพเด้ทำ ต้องนางเลิศ ผักนางตู่ ผักนางเลิศ ห้ามเว้าอี แม่เจ้า เจ้าก็บ่ต้องเอิ้นอีแม่ นางแม่
พ่อหาแต่นางวอนก็เนาะ
อ้าว พ่อ พ่อนี่เป็นข้าวพ่อ
ถ้าจะได้เอิ้นอีพ่อก็ต้องอีก็ต้องนางก็
เออ นางสีเนาะ แม่น
มา มาพี่น้องจ๋า กินข้าวรวมญาติ แซ่บแน่นอน คุณแม่ก็ดีใจได้เห็นลูกหลานมากินจังซี่ เพิ่นก็นั่ง <laughs> เห็น แนมเบิ่งผู้นั้นกินผู้นี้กินอยู่
มาจากเมืองมื้อใดก็บ่ได้เมือจากเมือง
อ้าว คือฮอดบ้านอีกแล้ว จากเมื่ออีกแล้ว
คุณแม่ลาวว่าลาวคิดฮอดบ้านอยู่บ้านหลังเก่าพี่น้อง เพิ่นคิดฮอดผักฮอดสวนเพิ่น สิได้เมือเฉพาะวันพระ เมือบูชา
บ่ได้ว่าแต่คุณแม่คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย คนแถวบ้านคิดฮอดคุณแม่
เนาะ ผู้อยู่กรุงเทพฯ บัดคิดฮอดคุณแม่ ลูกหลานในอยู่กรุงเทพฯก็มีพี่น้อง อันเพิ่นก็เบิ่งติดตามยูทูบบ่าวหมีตลอดเนาะ เพราะว่าเพิ่นเห็น เพิ่นก็เวลาเฮ็ดหยังถ่ายคลิปหยังเพิ่นก็เห็นเบิด เพิ่นก็คิดฮอดบ้านเพิ่นว่า อยู่กรุงเทพฯก็สิมีพี่สาวคนโต แล้วก็พี่ชายคนรอง แล้วก็น้องสาวหล่า แล้วก็หลานหลานหลายคนอยู่ อยู่กรุงเทพฯเนาะ จังซี่แหละ เวลามาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็กินข้าวอันร่วมวงกันจังซี่ ยั่วยั่ว หลายคนหลายคนอันคอมเมนต์มาว่าเอื้อยทางญี่ปุ่นเพิ่นว่า อุ๊ย ขนาดเอื้อยอยู่เมืองนอก อยู่ญี่ปุ่นก็ญาติพี่น้องก็เฮือนติดกัน แต่บ่เคยมากินข้าวนำกันจักเทื่อเพิ่นว่า เนาะ บ้านเฮาก็สิเป็นประเพณีแนวนี้ มีหยังก็กินนำกัน แบ่งกันกินจังซี่
มือกล้องบ่ได้กินแล้ว เพื่อจบ
ห้ามกินเบิดนะ จ่งไว้ถ้วยหนึ่ง
จ่งไว้ถ้วยหนึ่งเด้อ
เพราะเพื่อจบคลิป เพราะว่ากินเบิด
ยกอาหารว่างไว้ได้ฟัง
มันสิเหลือหยังที่วันก็ว่า
มื้อนี้ยายลีเพิ่นก็มากับลูกชายเพิ่นพี่น้อง บ่าวแป๊บ แต่ผัวเพิ่นน่ะบ่ค่อยได้มาดอก แต่ว่ายายรุ่นกับผัวน่ะกินข้าวตั้งแต่ 5 โมงพุ้น เพิ่นนอนแล้วป่านนี้นะ ซุมื้อ
ตอนนี้ยังบ่ทันอาบน้ำพี่น้อง
ปลาที่ได้มากันไปตึกอยู่ห้วยนั่นแหละพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ ไปเล่นน้ำ พ่อซิมอนพรชัยกับ
อ๋อ นั่งตายอยู่เลยเนาะ
กับพ่อน้องเมยน่ะตึกแหได้ปลาหลายก็เลยเอามาต้มสู่กันกินตรงนี้ รวมกันกิน เพราะว่าถ้าสิแบ่งหั้นแบ่งนี่มันก็บ่หลายอะนะ นั่น เว้าพื้นแล้วก็ตายยากยาก ผัวยายลีก็ดี โพโวเพเวมา
เฮ้ย สิมาทุกที่สุมหาทั้งคนทั้งลม
อ้าว ข้อยสิบ่ได้กินข้าวกับบัดนี้แหละ นี่ผัวยายลีพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นบ่ค่อยมาดอก ผัวยายลีกับผัวเจแหล่น่ะ นานๆ เทื่อ เข้าไปโลด เข้าไป เข้าไป ด้านนอกก็ฝนตกริน ด้านในก็กินข้าว บัดนี้แหละกินข้าวแล้วสิพาลงไปยามโต่ง
ของฝากก่อนเลย
มา มาพี่น้องจ๋า เพราะว่าตอนนี้บ่มีทางเข้าแล้ว ถ้าสิตั้งกล้องไว้กับสิเห็นแต่ด้านหลัง
ได้เวลาอยู่
สิถ่ายมุมสูงให้เบิ่งพี่น้อง นี่ กินข้าวเป็นตาแซ่บบ่ เคยเห็นครอบครัวใดกินข้าวหลายคนจังซี่บ่พี่น้อง อันนี้นะขาดครอบครัวยายรุ่น ยายรุ่นกับผัว
ท่านได้ตัดหญ้าเนาะ
ถามเจ้าอิ่มหรือบ่ ฮะ สิลงไปยามโต่งบ่ บ่
เพิ่นว่าดีเฮานะ ตัวขึ้นกับตัวลงต่อกัน ไปนั่งบนตรงนี้
สังเกตเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่มี เขาเจ้ากินอย่างไรนั่น เอาเนื้อปลาห่อใส่ผัก แล้วก็กินนี่น้ำจิ้มแจ่วอะ ห่อกินแบบนี้
เขาเอิ้นกินเมี่ยง เมี่ยงปลา
จ้ำปลาหรือว่าซอยจุหรืออิหยังจักอย่างแหละ ถ้าเป็นภาษาไทยก็เว้ายากอยู่ คนอีสานสิก็สิเข้าใจอยู่ สังเกตเบิ่ง พรไซก็กินเป็นเด้
เป็นแล้ว
โพน พ่อแม่พากิน
มอนมาแม่ล่ะ จับให้ปากกีน่ะ เป็นมือกล้องแม่
กิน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 
มือกล้องบ่เคยได้กินข้าวดอกค่ะ
อย่าบอกนะกินแล้วเลยพักกันนอนอยู่นี่ฝนตกเมื่อบ่ได้
โอ้ยนอนบ่มีแล้วเนาะ
โอ้ยนอนบ่ได้ดอกพี่น้องฝนตกไว้ญาติอำมาลาได้
เอาสิน้องอันฉันอนุญาตก่อนนะคะ
และใครอยู่ญาติอำมาลานอนบ่ได้ดอกบ้านอำมาลานี่ฝนมันหัว
หายใจบาดได้คืนนะ
ขนาดคุณแม่นอนอยู่นี่ย้ายไปตูดไปตูดมาอยู่
ใหญ่ใหญ่
ย้ายไปทางไหนก็หัว
บอกเลยพ่อเพียงรักน้อยใช่ไหม
ว่าสิหาหมอบ่หัวเช้า
บ้านหรูหราซื่อ
เพียงรักน้อยเอาไม่ดีกว่า
ๆแต่ว่าหัว
เลยแจ้งบ่ว่า
บางคนโต๊ะแห้งมาไปโหไปเลี้ยงลังหน่อยเบิด
น้ำท่วมคอนโด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่บุคคลทหาร
เห็นบ่พี่น้อง อันเนี้ยคุณแม่ออกมานอนอยู่นี่บางเทื่อก็ตูดไปพุ่นตูดไปพี่น้ำมันหัวฝนมันหัวเนาะ
ตั้งนี่ได้เหรอ
ถ้าฝนตกแห้งนะหัวถ้าฝนตกบ่แห้งนะก็บ่หัว
เดี๋ยวมันบ่ลดอัน
อันรุ่นร่องมันเนี่ย
มันเขาเจ้าตอกตะปูสาเหตุที่มันหัวตอกตะปูแล้วตอกขางมันนะเวลาน้ำไหลแห้งแล้วมันก็ไหล
น้ำมันอยากแก่แบบ
มันก็ไม่รบกวนเลยนะ
แต่ว่าตอนแรกว่าสิรื้อหลังคาใหม่แล้วก็มุงหลังคาใหม่แต่พอดีมีพี่ทางขอนแก่นเพิ่นเป็นเจ้าของโครงการไอ้หมู่บ้านจักสรรเพิ่นบอกว่าบ่ต้องรื้อให้เสียเงินหลายดอกเพราะว่าถ้ารื้อแล้วก็มุงใหม่ต้องซื้อหลังคาใหม่อีกมันก็ตกราคาแบบทั้งค่าสร้างค่าซื้อมันก็หลายหมื่นเกือบหลักแสนพุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นแนะนำเพิ่นว่ามีอุปกรณ์อยู่วิธีใช้เพิ่นว่าสิเป็นสีทาที่ว่ากันรั่วกันซึมเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เคยอันสร้างบ้านอันนี้นะเพิ่นเป็นเจ้าของหมู่บ้านจักสรรขายเพิ่นเลยฮู้
ทาสีแหละเอือบ
เพิ่นกำลังส่งมาอยู่แต่ว่ารอพุ่นแหละรอทาสีเบิ่งว่ามันสิหายบ่
โคตรเพชรตัดแบบเดียวจับ
แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า
ขนาดออกสองคนเลย
ซีมอนคือย่าไว้ทำไมเนี่ยฮะบ่แม่นกินข้าวแล้วบ่จักมานะ
บ่งกินหัวมือนะ
มาแล้วก็แก้ส่งแก้เสื้อแล้วก็ป้าทำกินข้าวพี่น้องแล้วที่มอนไปเห็นก็ว่าเพิ่นอายเข้าใจบ่
ตู้พิษคนหรือนะสูมามาพี่น้องจ๋ากินข้าวแซ่บแซ่บจงไว้ให้เด้อป่นเฮ็ดไข่น่ะป่าน่ะกินเบิดโลด
ตัวใกล้ยัง
มียาจงหรอ
อ้าวจงแต่ถ้วยคอยทุกเทื่อเลย
ให้คนใกล้นะเอาไว้แล้วก็สวยแล้ว
อ่ะกินโลดกินโลดกินโลด
ถ้าจับมาหุงก็จะลืมบอกเขาเป็นคนไปกินข้าวเที่ยง
ป้าตัวว่า
กล่องมันมีของล้าง
พี่น้องจ้า มาฮอดนี่ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่าวหมีขอโตขออนุญาตไปกินข้าวก่อนพี่น้อง ตอนนี้เหลือติดก้นถ้วยแล้ว ใกล้สิเบิดแล้ว ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ว่าอยากเข้าดิ
โอ้ย ไปเถอะ
เขาเอิ้นกินข้าว
ยังไปว่าลูกรักยังมาลูกรักไป
ปวดหลายเนาะ